กลับมาอีกแล้วสำหรับการอัปเดตการก่อสร้างสถานีรถไฟทางคู่ของจังหวัดมหาสารคามเมื่อนี้เฮาสิมาอัปเดตการก่อสร้างสถานีรถไฟแล้วก็อัปเดตการก่อสร้างสถานีขนถ่ายสินค้าผ่านระบบรางเพื่ออนาคตซึ่งเป็นหนึ่งในหกของทั้งหมดโครงการระยะทางสามร้อยห้าสิบห้ากิโลสองสัญญาครั้งนี้จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นสิ้นสุดที่สะพานมิตรภาพสามนครพนมคำมวลการอัปเดตของเฮามื้อนี้อัปเดตวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งกำลังก้าวสู่เข้าห้วงของฤดูฝนเฮาก็มาอัปเดตไปนำกันว่าการก่อสร้างสถานีรถไฟมหาสารคามนั้นสิมีอุปสรรคแค่ไหนหลังจากที่ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนการก่อสร้างของเพิ่นสิคืบหน้าไปซ้ำใดการก่อสร้างของเพิ่นสิชะงักปานใดเฮามาติดตามกันได้ในวิดีโอนี้หาพร้อมแล้วเฮาก็มาเบิ่งรายละเอียดในวิดีโอไปพร้อมกันภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้บ่แม่นกรมประมงกำลังขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็บ่แม่นกรมชลประทานขุดคลองระบายน้ำนี่คือไซต์งานการก่อสร้างสถานีรถไฟมหาสารคามภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้คือด้านทิศตะวันตกของสถานีรถไฟมหาสารคามซึ่งเป็นด้านของศาลากลางจังหวัดมหาสารคามฝั่งซ้ายของถนนนั้นมีความคืบหน้าของการก่อสร้างด้านซ้ายมือนั่นคือสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามณสถานีรถไฟของจังหวัดมหาสารคามวันนี้ก็เป็นที่ตั้งของสถานีขนถ่ายสินค้าผ่านระบบรางเพื่ออนาคตฝั่งขวามือของถนนยังไม่มีความคืบหน้าของการก่อสร้างแต่อย่างใดด้านนี้คือด้านซ้ายมือของซอยเมื่อกี้ที่ท่านเห็นมีการคืบหน้าในการก่อสร้างอยู่พอสมควรส่วนอีกด้านนี้คืออีกด้านหนึ่งของซอยหรือถนนที่เข้ามายังสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามจะเห็นได้ว่าบ่มีความคืบหน้าในการก่อสร้างยังบ่อื้อยังบ่หือยังอยู่ซื่อๆบ้านชาวบ้านที่อยู่ก็ยังอยู่ยังบ่ได้รื้อบ่ได้ม้างยังอยู่ดีมีสุขยังบ่ได้มีการย้ายยังบ่ได้มีการรื้ออาการนี้ลักษณะนี้ภาพนี้ก็สามารถคาดเดาได้เลยว่าที่ดินบ่อนหันยังบ่มีการส่งมอบที่ดินเนื่องจากว่าเกิดปัญหาการส่งมอบที่ดินเกิดจากสาเหตุหยังนั้นก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่างหลายแนวส่วนมากก็เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนื่องจากว่าราคาประเมินกับราคาขายมันอยู่คนละหม่องมันบ่ใกล้กันสำหรับผู้ที่บ่พอใจในราคาประเมินก็สามารถร้องคัดค้านพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินได้ ส่วนด้านนี้คือด้านทิศใต้ของสถานีรถไฟมหาสารคามซึ่งคาดว่าจะเป็นด้านหลังของสถานีรถไฟ ซึ่งเป็นซอยดั้งเดิมที่ชาวบ้านใช้สัญจรนะครับก็เห็นได้ว่ามีความคืบหน้าของการก่อสร้างด้านทิศใต้ของสถานีรถไฟพอสมควร ด้านนี้คือด้านทิศใต้เป็นด้านที่ติดกับสนามกีฬากลางของจังหวัดมหาสารคามถนนนี้ซอยนี้สามารถเชื่อมออกไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามได้ส่วนด้านนี้คือด้านทิศเหนือด้านที่ติดกับถนนบายพาสเชื่อมระหว่างจังหวัดมหาสารคามไปยังจังหวัดร้อยเอ็ดขับรถมุ่งหน้าออกจากสถานีรถไฟมหาสารคามไปทางทิศเหนือถนนเถนด้านหน้านั่นขาเลี้ยวขวาไปจังหวัดร้อยเอ็ดขาเลี้ยวซ้ายกลับมาศาลากลางจังหวัดมหาสารคามความคืบหน้าของงานก่อสร้างณจุดนี้นะครับมีการอัดบดดินเพิ่มขึ้นมีการขยายทางให้กว้างขึ้นจากเดิมที่เขาเคยมาเบิ่งก่อนหน้านี้มีความคืบหน้าของงานก่อสร้างเป็นลำดับสำหรับจุดนี้ถนนเชื่อมออกมายังถนนบายพาสซึ่งเป็นทางเข้าออกทางหลักของสถานีรถไฟมหาสารคามซึ่งด้านทิศเหนือนี่ก็คาดว่าจะเป็นด้านหน้าของสถานีรถไฟมหาสารคามด้านซ้ายมือนี่คือออฟฟิศของผู้รับเหมาใหญ่ซึ่งเพิ่นชื่อว่าบริษัท เอ เอส Associate Engineering นะครับซึ่งเป็นเฮดในสัญญาที่หนึ่งนี่นะครับสัญญาที่หนึ่งเริ่มจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นถึงอำเภอหนองพอกของจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนที่จะไปที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรในสัญญาที่หนึ่งนี่มีผู้รับเหมาทั้งหมดสี่เจ้าสี่คนนะครับอย่างที่บอกนะครับบริษัท เอ เอส Associate Engineering นั่นเป็นเฮดในโครงการตามสัญญาที่หนึ่งส่วนสัญญาที่สองนั้นบริษัทยูนิคนะครับเป็นเฮดในโครงการสัญญาที่สองส่วนสัญญาที่สองนั้นเพิ่นก็เริ่มต้นโครงการอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดไปสิ้นสุดที่สะพานมิตรภาพสามจังหวัดนครพนมส่วนในสัญญาที่สองนั้นเพิ่นก็ร่วมกันทั้งเบิดสี่บริษัทนะครับเป็นบริษัทกิจการล้วนค้าเช่นเดียวกับสัญญาที่หนึ่งบริเวณนี้คืองานก่อสร้างสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามซึ่งมีสถานีขนถ่ายสินค้าผ่านระบบรางเพื่ออนาคตตลอดเส้นทางรถไฟสายบ้านไผ่บึงกาฬครั้งนี้มีสถานีขนถ่ายสินค้าผ่านระบบรางเพื่ออนาคตทั้งหมด หกจุดหก แห่งในจังหวัดมหาสารคามก็เป็นหนึ่งในหกของโครงการสถานีรถไฟในโครงการทั้งเบิดสองสัญญานี้มีสถานีขนาดใหญ่ขนาดกลางและก็ขนาดเล็กส่วนสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามนั่นเป็นสถานีรถไฟขนาดใหญ่ผู้เฮาประชาชนผู้ใช้บริการกะสั่งน้ำหนักเอาก็แล้วกันว่าสัญญาการก่อสร้างนี่ใช้ระยะเวลาสี่ปีนะครับผู้รับเหมานั้นเพิ่นลงงานมาแล้วประมาณปีหนึ่งนะครับเหลือเวลาการก่อสร้างอีกสามปี ปริมาณงานเพิ่นเฮ็ดได้ซ้ำนี้เพิ่นเฮ็ดได้ประมาณนี้อีกสามปีที่เหลือเพิ่นสิแล้วบ่เฮากะหันใจยาวๆเอาไว้ครับอย่าเพิ่งเป็นหยังก่อนนะครับถ้าขี่รถไฟสายประวัติศาสตร์สายนี้ก่อน ห่วงนี้เข้าช่วงฤดูฝนนะครับเครื่องจักรของผู้รับเหมาที่จะมาเฮ็ดงานก่อสร้างนั้นก็บ่สามารถจะลงบ่อดินได้นะครับก็เกิดอุปสรรคเกิดปัญหาอยู่ประมาณหนึ่งคือกันสำหรับงานอัดบดเนาะงานเคลิงของผู้รับเหมาท้องถิ่นที่รับงานเคลิงไปเป็น subcontract มารับงานเคลิงออกไปจากบริษัทใหญ่ ด้วยความเป็นมืออาชีพของบริษัท เอ เอส Associate Engineering และก็บริษัทยูนิคเนาะครับเพิ่นคำวอดอยู่ในวงการการก่อสร้างทางรถไฟนะครับโครงการใหญ่ๆที่เกี่ยวกับรถไฟนะครับเพิ่นเฮ็ดมาหลายทั่วประเทศนะครับสองบริษัทนี้ก็คงจะเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าเพิ่นจะสามารถส่งมอบงานให้ทันในเวลาที่เหลือทำงานก่อสร้างให้เสร็จภายในตามสัญญานะครับให้เฮาซึ่งเป็นประชาชนผู้ทาใช้บริการได้ใช้บริการตามกำหนดเวลาดังกล่าว ถ้านับเป็นมือกะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ มือนะครับสัญญาในการก่อสร้าง งานก่อสร้างทางรถไฟทางคูครั้งนี้หมู่เฮาก็หายใจยาวๆไว้เพื่อให้มีชีวิตอยู่ที่จะใช้บริการทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สายนี้เหตุที่ว่าจังสั้นเหตุที่ว่าจังสั้นก็เนื่องจากว่ากว่าจะเริ่มต้นโครงการนี้ได้ก็ใช้เวลาเกือบห้าสิบปีนะครับจึงกำเนิดก็เกิดการก่อสร้างโครงการนี้ได้รถไฟโครงการนี้จึงเป็นรถไฟสายที่มี ไว้สำหรับผู้ที่มีอายุยืนว่าสั้นว่าขออนุญาตอัปเดตระยะทางนิดนึงนะครับผมสัญญาที่หนึ่งระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับจากอำเภอบ้านไผ่ของจังหวัดขอนแก่นมายังอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดคือจุดที่สิ้นสุดโครงการในสัญญาที่หนึ่งส่วนสัญญาที่สองนั้นโดยบริษัทยูนิคนะครับระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลถึงสะพานมิตรภาพสามนะครับนครพนมคำมวลสปป.ลาว จุดนี้ด้านนี้คือด้านทิศตะวันออกของไซต์งานก่อสร้างนะครับ รถไฟที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับออกจากสถานีจะมาผ่านจุดนี้นะครับที่เห็นไกลๆนะครับอยู่ปลายเนินด้านนู้นก็คือสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามนะครับรถไฟที่จะไปจะไปต่อยังจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะผ่านจุดนี้นะครับวิ่งออกจากสถานีรถไฟมหาสารคามก็จะผ่านมาทางนี้ด้านนี้คือด้านทิศตะวันออกของสถานีรถไฟจะเห็นได้ว่ามีความคืบหน้าบ่หน่อยคือกันนะครับ การก่อสร้างนั้นรุดหน้าไป หลายพอสมควรด้านหน้าที่เห็นนั่น ทางรถไฟนะครับจะไปข้ามทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านคือบ้านดงน้อยนะครับจะไปข้ามถนนที่เชื่อมจากบ้านดงน้อยออกมาถนนใหญ่ถนนสายหลักจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าจังหวัดร้อยเอ็ดจะเห็นได้ว่ามีความคืบหน้าของงานก่อสร้างพอสมควรในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งของถนนของซอยที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนั้นก็ยังบ่มีความคืบหน้าของงานก่อสร้างก็แปลว่ามีปัญหาเรื่องของการส่งมอบที่ดินนั่นเองจุดนี้คือถนนสายรองนะครับเชื่อมบ้านดงน้อยไปยังถนนสายหลักมหาสารคามร้อยเอ็ดที่เห็นอยู่ไกลๆด้านป่าด้านนู้นก็คือสถานีรถไฟมหาสารคามส่วนฟากถนนอีกด้านหนึ่งนะครับยังบ่มีการแตะต้องต้นไม้ยังบ่มีการแตะต้องที่ดินงานเคลิงยังบ่คืบหน้าซับคอนแทคที่รับงานเคลิงซึ่งเป็นผู้รับเหมาท้องถิ่นเป็นผู้รับเหมาย่อยนั่งยังบ่ได้เข้าเคลิงในหน้างานเนื่องจากว่าติดปัญหาการส่งมอบที่ดินซึ่งเป็นปัญหาอยู่หลายๆจุดอยู่หลายๆบอนตลอดระยะการก่อสร้างโครงการทั้งสามร้อยห้าสิบห้ากิโลสองสัญญาจุดใดที่สามารถเข้าได้นะครับบริษัทซับคอนแทคหรือผู้รับเหมาน้อยผู้รับเหมาท้องถิ่นก็นำเครื่องจักรเข้าไปเคลียร์ลิงในหน้างานหมองหันแล้วแต่ว่าหมองใดยังมีปัญหาก็บ่สามารถจะเข้างานได้อย่างเช่นตัวอย่างหมองนี้นะครับแค่คนละฝากถนนคนละฝากซอยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ยังบ่มีความคืบหน้าของงานก่อสร้างแต่อย่างใดก็เห็นหลักปักไม้เขตเอาไว้สำหรับเขตก่อสร้างในช่องของเฮามีข้อมูลพื้นฐานและก็ข้อมูลเชิงลึกของการก่อสร้างรถไฟโครงการนี้ไว้หลายชุดหลายวิดีโอท่านสามารถไปซอกเบิ่งย้อนหลังได้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี